ฮัลโหลโจโจโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในช่อง God USOPP เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับผมนะก็หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่านะครับผมVioletนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้บวกกันตรงกลางแต่ว่าไม่น่ามีอะไรนะครับผมนะก็แยกย้ายเข้าเลนปกตินะครับผมโอเคผมก็เลือกมาอยู่ที่เลนมังกรนั่นเองนะครับวันนี้ผมมายืนเลนเนาะไม่ได้มาเข้าป่านั่นเองนะครับVioletนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนกไปนะครับผมนะตีไปนะครับเจอเป็นไฮยาเตะนั่นเองนะครับผมนะก็ ดูซิแต่จริงๆก็น่าจะได้ทุกคนซูเปอร์แมนก็มาช่วยเราปกตินะครับผมตอดตอดไปครับผมเรียบร้อยตอดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเคทรงๆไปก่อนครับผมไม่น่ามีอะไรนะครับผมต้นเกมนะครับซูเปอร์แมนก็ฉีดไปครับดีเลียน่ามาครับโอ้โหครึ่งหลอดครับผม <laughs> หมายถึงผมครึ่งหลอดนะครับผมโอ้จะต้องกลับบ้านเลยทุกคนแต่เพื่อนไม่ยอมกลับว่ะทุกคนโอเค ผมหิว creep นั่นเองนะครับผมอย่างนี้มันเสี่ยงนะทุกคนผมไม่แนะนำนะครับผมนะจริงๆให้รอให้ creep มันชนป้อมก่อนดีกว่านะครับผมนี่ creep ต้องสามตัวนะครับผมนะเราไม่อยากจะพลาด creep นั่นเองนะครับผมไปครับผมลัดโอเคกลับบ้านครับผมโอเคต้นเกมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมยังไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับผมโอเคฟาร์มไปก่อนครับผมตอนนี้ชิวชิโอซูเปอร์แมนโดนดึงโดนดึงกลางอากาศนะครับแต่ว่าน่าจะออกมาได้ชิวๆอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้ ไปเลนกลางกันเยอะนะครับผมนะตอนนี้ที่ผมเห็นแวบๆนะครับโอเคผมจะไปช่วยนะครับผมจังหวะนี้เพื่อนผมน่าจะตายเรียบร้อยนะครับผม first blood เป็นฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมโอ้ fight จะจบอยู่แค่นี้หรือเปล่านะครับฟาร์มเราก็มานะครับตอนนี้อยู่ตรงกลางตอนนี้นะโอ้ยผมโดนเอ้ยโอ้เรียบร้อยนะผมโดนดึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ฝั่งนี้ฟิกมาครับโอ้ยโอเมนโอ้ได้อยู่ครับผมยิงอยู่ยิงฟรีอยู่โอเคจังหวะนี้ครับผมยิงยิง <laughs> เลือดอยู่แค่นี้ก็จะยิงนะครับโอ้ยโดนโดนยิงโอ้ย ulti มาพอดีสวนครับผมเรียบร้อยนะครับเลือดเหลือประมาณ <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกคนคือแบบน้อยมากๆนะครับผมโอเค ตอนนี้นะครับผมนะสกอร์ก็อยู่ที่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมนะก็ถือว่าทรงดีนะทุกคนVioletบอกเลยนะครับเกิดเร็ว บอกเลยนะครับว่ายิงแบบขี้แตกแน่นอนนะครับจังหวะนี้กลัวโดนดึงว่ะเออใจเย็นหลบหนึ่งที่โอ้โหเรียบร้อยยังกระจับวางเพื่อนผมมานะครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหผมก็เสียวว่ะทุกคนกลัวตายแต่จังหวะนี้น่าจะได้แก๊กนะน่าจะได้แก๊กมาดิจะยิงเหรอจะยิงเหรอมาดิครับเปิดมาเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนผมน่าจะเก็บได้อยู่แล้วนะ มอบเลย <laughs> อันนี้มอบเลยนะครับผมฮายาเตะนี่มอบเลยนะฮะโอเคโอ้โหไม่ได้ป้อมอีกโอเมนมาอีกโอ้โหเอ้ยโอเค <laughs> flick ulti ไม่โดนนะครับผมเมื่อกี้โอเมนอันนี้น่าจะหนีรอดนะทุกคนเพราะว่าโอเมนน่าจะหมด skill แล้วนะครับผมโอเคเพื่อนถอยมาเถอะขอร้องเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมา <laughs> โอ้เพื่อนไม่ถอยเลยว่ะผมก็ต้องเอาอ่ะอันนี้ฮี่ยังไงห้าวซะด้วย <laughs> โอเคแต่ว่าผมไม่น่าจะไหวแล้วทุกคนก็ตาม step เดิมนะครับ carry นะครับกลับบ้านนะครับผม ตัดภาพมาตอนนี้นะครับผมนะก็สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมจะได้หรือไม่ได้โอ้โหซูเปอร์แมนถ่ายไปแบบนั้นผมโดนลูกแก้วนะครับผมโอ้จังหวะนี้ถ้าเกิดผมกิ้งสวนไปน่าจะได้นะแต่ว่าซูเปอร์แมนก็เก็บได้อยู่ดีนะครับผมโอเคเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมาเยอะนะสองตัวนะไม่ได้กลัวหรอกกลัวมันดึงแล้วผมไปตายเนี่ยทุกคนโอเคต่อต่อเว้ยมีหน้าเรามาครับผมจังหวะนี้ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยครับโอเคจังหวะนี้เนี่ยเอาก่อนเอาไฮยาเตะก่อนไฮยาเตะมาดิครับไฮยาเตะจะวัดหรอเอ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยโหดูดิกดูดิกอย่าพึ่งโอ้โหไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมฟิกไปเลยน่าจะตายนะแต่ว่านี้ต้องล้างแค้นนะผมยิงธรรมดาไปเรียบร้อย <laughs> ชิวๆนะครับผมตอนนี้สกอร์ก็ไหลมากๆนะครับห้าหนึ่งสี่นะครับผมบอกเลยว่าบวกกันทั้งเกมนะครับเอาเปล่าลีเลน่าเอาเปล่า <laughs> อย่าเอาเลย <laughs> ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะตัวมันก็แรงเหมือนกันนะลีเลน่าเนี่ยโอเคจังหวะนี้ผมจะได้ป้อมหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ฮายาเตะกันอยู่คนเดียวนะครับผมฟินิกซ์เราเปิด ulti ไปน่าจะได้ป้อมนะครับผมนะสำหรับตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าฮายาเตะน่าจะกันไม่ได้ทุกคนโอเคลีเลน่ามานะครับผมตัดภาพมาตรงกลางนะครับผมมีไอ้นี่เราโดนดึงอีกแล้วครับมาจ้าแต่ว่าเอนโซหลุดอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับโดนเก็บไปหนึ่งก่อนนะครับผมแต่ว่ามาจ้าเราก็ไปเหมือนกันนะครับผมก็คือตายไปทีละหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้จะบวกหรือเปล่านะครับผมโดนดึงครับผมแต่ไม่ไรมี flick ออกมานะครับจังหวะนี้นัวกันอยู่ตรงกลางนะครับผมผมยิงฟรีอยู่นะครับเก็บไปหนึ่งตัวนะครับผมเรียบร้อยจังหวะนี้นะครับจะเอาแก๊กอีกหรือเปล่าแก๊กจะดึงหรือเปล่าแก๊กดึงฟีนิกซ์เข้าไปนะครับฟีนิกซ์รอดไหมรอดอยู่ครับผมโอเคได้อยู่ creep ชนพอดีนะครับถ้าเกิดแก๊กไม่กลับบอกเลยว่ามีตายนะครับผมเอาเปล่าแก๊กเอาเปล่าแก๊กเอาเปล่า ulti เปิดไปก่อนโอเคดึงมาสวนกิ้งเรียบร้อยนะครับผม <laughs> step นี้บอกเลยเอาไปใช้กันได้นะครับผมนะเก็บกิ้งเอาไว้นะครับคือแต่เราต้องมั่นใจนะว่าเราต้องฆ่าเขาได้นะครับผมคือแบบนี้แล้วแต่นะครับคนอาจจะเป็นจังหวะนรกก็ได้นะครับแบบโดนดึงไปดึงไปคิดว่าจะฆ่าได้เพื่อนเขามาซ้อนพอดีตายเองนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ทรงๆอยู่นะครับผมนะก็สกอร์อยู่ที่สิบแปดต่อสิบสี่นะครับผมเคลียร์ creep ไปยาวๆนะครับสกอร์ผมก็อยู่ที่แปดสองสี่นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าสกอร์ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับผม จังหวะนี้นะครับผมเอามังกรต่อนะครับนี่ตอนนี้ผมก็แต่ว่าเงินผมอยู่ที่สองนะ <laughs> ขนาดค่าไปขนาดนี้เงินอยู่ที่สองฟินิกน่าจะฟาร์มยับยับอะทุกคนโอเคตอนนี้ไปบวกกันอยู่เลนล่างนะครับผมตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมก็กำลังดัน creep กลางขึ้นไปนั่นเองนะครับผมโอเค เอามังกรโอเคนะครับผมตอนนี้ได้ทางมาแล้วทุกคนเพื่อนน่าจะจบแล้วนะครับบอกว่าไวโอมานั่นเองนะครับขอแดงก่อนหนึ่งทีนะผมได้แดงมาด้วยนะฮะจังหวะนี้จะบวกไม่บวกครับบวกแล้วครับผมเพื่อนมีหน้าครับอยู่ในป้อมนะครับมีหน้าเลือดครึ่งหลอดและก็แยกย้ายกันนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่พอนั่นเองนะครับเขาอยู่ในป้อมนั่นเองเนาะก็เลยแบบเข้าไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคเอ้ยหมาจ้าเราโดนดึงอีกแล้วทุกคนน่าจะไม่รอดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยแหละไม่รอดของจริงนะครับโอ้โหสู้ชีวิตไม่น่าจะรอดนะทุกคนน่าจะตายโอ้โหตีฟรีเลยนะครับผมโอเมน <laughs> โอเคครับผมตอนนี้นะฮะก็ โอ้โหทีมเริ่มเริ่มไม่ใช่ทุกคนโอเค อ้าวเอนโซมาตัวเดียวนะครับผมเอ็นอ้าวแก๊กมาด้วยนะครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคยิงแก๊กแม่งเนี่ยทุกคนเอาดิแก๊กมาดิแก๊กมาดิเพื่อนช่วยยิงหน่อยสวยครับผมต่อได้โอ้โหไม่น่าได้ทุกคนติดติดเอ่ออะไรนะฮายาเตะนะครับผม โอเคนะฮะตอนนี้ก็เหมือนจะนำนะครับผมแต่ว่าไม่นำนะครับผม <laughs> ก็ยังบวกสูสีกันอยู่นะครับผมนะสำหรับตอนนี้เองนะครับผมโอเคไปกันต่อครับดูสิตอนนี้นะครับอยู่ในจังหวะซุ่มโจมตีนั่นเองนะครับยิงไปครึ่งหลอดโอ้โหครึ่งหลอดนะทุกคนขนาดไม่ติดคีเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดติดคีบอกเลยว่าแทบช็อกนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ทรงๆอยู่ครับฝั่งตรงข้ามก็ไม่ออกนะครับฝั่งผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ <laughs> โอเค buff ฟ้าเกิดพอดีขอละกันนะครับโอเคขอเถอะนะฟินิกไม่ใช่มายิงโป๊ะแปะโป๊ะแปะได้นะครับผม โอเคครับผมจังหวะนี้เพื่อนจะเอาไม่เอาครับ โอ้โหเพื่อนก็ยังไม่เอาอยู่ดีนะครับผมโอเคซูเปอร์แมนฉีดไปโอ้โห slow จัดนะครับผม <laughs> ซูเปอร์แมนโดนไฮยาเตะ slow จัดนะครับผมเมื่อกี้จังหวะนี้ถอยแล้วครับมีหน้าเราโดนดึงอีกแล้วนะครับจังหวะนรกอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ยโอเมน flick โอเมน flick เลยไปครับผมจังหวะนี้น่าจะได้โอเมนหนึ่งตัวนะครับไม่ได้นะครับผมซูเปอร์แมนไถออกนะครับแต่ว่าน่าจะได้ลีเลน่ามาแทนนะครับเรียบร้อยนะครับผมและเอนโซไหลมานะครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ไม่น่ารอดนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมจบนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผมสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยจะดีนะครับโอเมนโดนจับนะครับผมแก๊กดูดนะครับผมจังหวะนี้น่าจะได้แก๊กหนึ่งตัวและต่อด้วยโอเมนหรือเปล่าตายแน่นอนนะครับเก็บหนึ่งนะครับผมโอเคไถกลับมาเก็บสองนะครับผมนะก็เป็น double kill ไปแต่ว่าไฮยาเตะจะไปลอยบ้านแล้วทุกคน <laughs> ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหได้บาเลตได้บาแลกไปเราไปแล้วนะครับผมนะสำหรับไฮยาเตะนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนก็ยังทรงๆได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับก็ข้างล่างน่าจะได้อยู่แล้วนะทุกคนไปถึงสี่ตัวสามตัวถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม เรียบร้อยน่าจะได้แล้วทุกคนโอ้โหเรียนานี่ก็หนีเก่งเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับก็ฟินิกเก็บไปนะครับผมโอเคจังหวะนี้นะครับน่าจะจบเกมแล้วทุกคนบอกว่ามามาแล้วทุกคนน่าจะแบบหัวร้อนกันแล้วทุกคนโอ้โหจังหวะนี้สวยอยู่นะครับผมเพื่อนผมก็หายไปทีละนิดแต่ว่าผมก็ยังได้อยู่จังหวะนี้ยิงไปจังหวะนี้ปับปับโอ้โห เรียบร้อยนะครับเพิ่มเลือดหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมได้มาอีกสองคิวนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหลืออีกสองตัวนะครับผมแต่ว่าเรียนาเกิดแล้วนะครับผมตอนนี้เลือดผมเหลือครึ่งหลอดไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยพูดผิดนะครับเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อไปผมยิงไปเรียนามาพอดีผมมีเกาะเกิดนะครับจังหวะนี้โอเมนเอาไงโอเมนโอเมนไหวหรือเปล่า สามหนึ่ง นะครับไม่น่าไหวนะครับผมจังหวะนี้ก็น่าจะจบเกมนะครับผมเรียบร้อยแน่ๆนะครับนี่มาจ้าบอกให้จบนะครับโดนดึงทั้งเกมเลยนะครับมาจ้าโอเคนะครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับก็ win ไปนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ เอ็ม วี พี ก็เป็นของผมเนาะก็สกอร์อยู่ที่ สิบสอง สี่สิบ นั่นเองนะครับผมนะก็ทำ damage ไป หนึ่งแสน กว่าเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกัน